เฮ้ยซื้อบ้านใหม่ไปทั้งทีเดี๋ยวดูซิว่าตกแต่งอะไรได้บ้าง ลูกลูกออกไปเลยลูก อะไรพวกอะไรเลยเลยพ่อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเปิดไม่ได้โอ๊ย ลูกต้องรีบย้ายเมืองด่วนๆเลยนะเร็วๆแต่ว่าเราซื้อเพิ่งซื้อบ้านใหม่นะพ่อ เออเร็วๆรีบย้ายบ้านย้ายบ้าน เออโอเคพ่อลูกไปก่อนเลยเดี๋ยวพ่อตามไปลูกเฮ้ยเปิดดิ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยช่างเถอะรีบไปดีกว่าก่อนดีกว่า ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ต้องรีบไปแล้วรีบไปรีบไป โอ๊ย เอ๊ะ ยังขับรถไม่ค่อยคล่อง ไปไปไป ตีดตีดตีด ถึงสถานี Brookhavan แล้วค่ะถึงสถานี Brookhavan แล้วค่ะ โอเคถึงแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรไว เอ้ย ก็นะนี่เครื่องบินเจ็ต ว่าแต่ว่า สถานี Brookhavan เป็นเมืองเล็กๆปลอดภัยแน่ ใช่ไหมเนี่ย แต่เมืองก็ดูล้ำสมัย แล้วก็ดูดีทีเดียว ที่นี่ก็น่าจะปลอดภัย และพวกมันก็น่าจะไม่คิดว่าฉันอยู่ที่นี่ด้วย เอามี ว่าแต่ว่าฉันไม่มีรถเลย เพราะฉันทิ้งรถไว้ที่นั่นหมด มีตั้งห้าคันเลย ช่างเถอะ ว่าแต่ว่าแถวนี้มีบ้านขาย เฮ้ยนั่นอะไรอะ รับเลี้ยงแมวตัวนี้ด้วย น้องแมวน่าสงสารจัง ไหน ว่าแต่ว่าแกรู้ไหมว่า มีร้านขายรถแถวนี้ไหมอะ
รู้ ตามฉันมา
โอเคถ้าแกรู้ฉันจะรับเลี้ยงแกเดี๋ยวก่อน แกต้องไปกับฉัน เข้าใจไหมครับเอ้ย
อืม
มามามาไอแมว ขึ้นมาแกบอกทางฉันว่าไปตอนตรงไหน
โอเค ไป ข้างหน้า
โอเค
เลี้ยวซ้าย
โอเค ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ร้านสีขาวๆอ่ะ
อ๋อร้านออโต้เมล
ใช่ เป็นร้านขายรถ
ยินดีต้อนรับค่ะอยากจะได้รถหรืออยากจะซ่อมรถค่ะ ทางเรามีบริการเกี่ยวกับรถทุกประเภทเลยค่ะ อ่าพอดีว่าอยากจะซื้อรถเอารุ่นล่าสุดหรือว่าราคาถูกสุดหรือว่าเอาเร็วหรืออะไรคะ อยากจะได้รถแพงสุดแล้วก็รุ่นใหม่สุดแล้วก็อะไรก็ตามที่มันดีๆอะไร โอเคค่ะไปรอด้านนอกนะคะเดี๋ยวเราขนรถไปให้ค่ะ มามา
โห นี่
ค่ะ โอ้สีขาวสวยเลยขึ้นมา
ว้าว รถนี้กี่บาทอะนุช
ฉัน อ๋อประมาณ ห้าแสน ก็ไม่แพงเท่าไหร่ ว่าแต่ว่าแกรู้ไหมว่าแถวนี้มี บ้านขายหรือเปล่า
น่าจะมีนะแต่ว่าไม่รู้อะว่าจะมีที่ไหน
ที่ไหน เออแถวนี้ก็เหมือนจะไม่มี เดี๋ยวเราลองขับดูไปเรื่อยๆแล้วกัน
แถวนี้มีแต่ เหมือนแถวนี้มีแต่ที่ดินนะแต่ว่าฝั่งโน้นเหมือนเห็นมีบ้านอยู่นะน่าจะแบบน่าจะขายหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวไปดูกันก่อน ถ้าขายก็ดี เอ้ย
อืมแต่แมวคิดว่าขายนะ
ที่จริงฉันยังขับรถไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แต่ว่ารถที่นี่เหมือนจะขับง่ายกว่ารถที่นั่นเยอะเลย
ที่นั่นคือที่ไหนเหรอ
อ๋อ เมืองที่แล้วที่ฉันอยู่
อ๋อ
เฮ้ย นี่ไง
ทำไม
ขายบ้าน
แถวนี้บ้านเหมือนกันหมดเลยเอ๊ะแต่แถวแต่อันนี้ไม่เห็นบ้านของเพื่อนเลย หรือว่าอันนั้นน่าจะเป็นแบบหมู่บ้านแต่อันนี้น่าจะแบบเป็นบ้านเดี่ยวๆอ๋อ
โอ้ เดี๋ยวฉันจะโทรหาเจ้าของเดี๋ยวนี้แหละ ตื้อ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  สวัสดีค่ะ ต้องการได้รับบริการอะไรเหรอคะ อ๋อ พอดีว่าอยากจะซื้อบ้านหลังที่ยี่สิบสี่ค่ะ อ๋อ บ้านสไตล์โมเดิร์นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ หลังที่ยี่สิบสี่ราคาเท่าไหร่เหรอคะ สิบห้าล้านค่ะ โอเค สิบห้าล้านโอนนะคะ โอเคค่ะ ตื้อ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 
แพงแพงจังเลยอ่ะ
โอนเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มารับบริการเราใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคเราได้บ้านแล้ว
นุชทำ นุชทำไมถึงบ้านหลังนี้แพงจังอ่ะ
ก็ไม่เห็นแพงเท่าไหร่ ยังไงก็เถอะ
อืม
เดี๋ยวเรารีบเข้าบ้านก่อนดีกว่า
โอเค
ก่อนที่จะมีคนมาซื้อบ้าน
อ๋อ
เพราะเราไม่ได้เอาป้ายขายก็ เดี๋ยวจะเอาป้ายขายออก โอเค
บ้านหลังนี้เหมือนมีสระน้ำด้วยอ่ะ
จริงเหรอ โคตรดีเลย
จริง
สิบห้าล้านนึกว่าจะไม่มีซะอีก แต่มีด้วยแฮะ
ใช่
ธรรมดาเห็นมีก็มีแต่ร้อยล้านขึ้น
โห น้ำใสมากเลยอ่ะ
ว้าว อืม แต่ฉันว่าเราขาดอย่างหนึ่งนะ แกรู้ไหมหมายถึงอะไร
หึ ไม่รู้อ่ะ
แม่บ้านไง ถ้าเรามีแม่บ้านเราจะได้ไม่ต้องลำบากทำความสะอาด
อ๋อจริงด้วย
อีกอย่างคือฉันไม่ค่อยมีเวลาทำความสะอาดเองด้วย ถ้าจ้างแม่บ้านจะดีมากเลย
ถึงแล้วบ้านหลังนี้ใหญ่จังเลย
อ่า ในที่สุดก็ถึงสักที อ่ะ โอ้ย อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับ เดี๋ยวเราติดต่อแม่บ้านก่อนดีกว่า อ่า สวัสดีค่ะ บริษัทแม่บ้านใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ บริษัทแม่บ้านไม่จำกัด โอเค ไม่จำกัดซะด้วย พอดีว่ามีแม่บ้านว่างหรือเปล่าคะ อ่า มีค่ะ แต่ว่าคนนี้เขาเป็นมือใหม่นะคะ แล้วก็ เขาก็จะอยู่กับคุณไปตลอดเลย อ่ะ หมายความว่าไง เอาเป็นว่าจ้างคนนี้แล้วกันนะคะ รีบๆมาด้วยค่ะ โอเคค่ะ เราจะส่งไปแบบไวที่สุดเลยนะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ ฮะ
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
โอ้โหโคตรไว
คือว่า เรามาจากบริษัทแม่บ้านไม่จำกัด
โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามาฉันรู้
ใช่ฉันทำความสะอาดเลยไหมคะ
ค่อยเริ่มพรุ่งนี้วันนี้เธอพักผ่อนไปก่อนเถอะ
โอเคค่ะว่าแต่คุณเลี้ยงแมวด้วยเหรอคะเนี่ยทำไมตัวโตจัง
พอดีว่าเลี้ยงมาดีน่ะ
อ๋อโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะไป ดูบ้านก่อนนะคะ
เชิญสำรวจบ้านเลยเถอะ เออนั่นสิฉันก็ยังไม่ได้สำรวจบ้านเลย ไอ้แมว
อ่ะ
แกขึ้นไปนอนก่อนเถอะ
โอเค
ว่าแต่โรงรถก็มี
ฉัน สำรวจ บ้านเอาแล้วอ่ะ ฉันขอนอนก่อนแล้วกัน
โอเค
อาขอโทษนะคะเจ้านายพอดีว่า ฉันสามารถกินอาหารในตู้เย็นได้ไหม
ได้แต่ว่านี่หกโมงแล้วเริ่มทำงานได้แล้ว เอออย่างแรกคือเธอทำอาหารเช้าก่อน
โอเคค่ะเจ้านายเดี๋ยวทำอาหารเช้าให้กินนะคะ
โอเคฉันจะรอ
ว่าแต่ว่าฉันเรียกคุณว่าเจ้านายหรือว่าอยากจะให้เรียกว่าคุณหนูและเรียกแมวว่าอะไรคะ
เออเรียกฉันว่าเจ้านายได้
โอเคแล้วให้เรียกแมวว่าอะไร
เฮ้ยแมว
ฮะ
ไอ้เมดเรียกเองว่าอะไร
เอิ่มฉันไม่มีชื่ออะ
เอองั้นแกชื่อมาร์ค และไอ้เมดเรียกเองว่า
เอิ่มมาร์ค นั่นแหละ
โอเค
เขาเรียกชื่อไปเลยเพราะฉันไม่ได้มีเอิ่มอะไรยิ่งใหญ่
เมด คะ คือว่าเธอเรียกแมวตัวนี้ว่ามาร์คนะ
โอเคค่ะ เอาที่มาร์คหน้าไหมเราเล่นเราเล่นเรา เดี๋ยวฉันรีบทำอาหารให้กินนะคะ
โอเครีบๆล่ะ
ทำเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยววางให้นะคะ
ทุกคนหยุดนิ่งเออฉันจะกดขึ้นลงห้องให้เมด เรียบร้อย
โอเคค่ะวางอาหารให้แล้วแล้วน้องแมวจะกินอะไรคะ แมวจะกินอันนี้แหละ โอเคค่ะงั้นจะไปทำความสะอาดด้านบนก่อน
มามากินข้าวกินข้าว
เอ้ยเสียงดูดฝุ่นดังจังอาเหมียวกินหมดแล้วนะเหมียวไม่เก็บจานเดี๋ยวให้แม่บ้านมาเก็บละกัน
โอเค
เดี๋ยวเหมียวขอนอนก่อนนะ
ว่าแต่ว่าฉันอยากสำรวจเมืองอะ แมวไปด้วยไหม
เอิ่มไม่อ่ะจะนอน
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไป ขับรถสำรวจเมืองก่อน
แอ้นุชเอิ่มแม่บ้านคนนี้ก็ทำงานดีเหมือนกันนะ
แมวมากับฉันเถอะปล่อยให้แม่บ้านเฝ้าบ้านไป
ก็ได้ มาแล้วมาแล้ว
โอเค ว่าแต่ว่าแกอยากกินขนมไหม
อยาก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 
ว่าแต่แถวนี้มีร้านขนมอะไรไหมเนี่ย
มีสิ
เฮ้ย นี่ไง ชื่อว่าร้านบัตตี้ช็อป
อืม
ชื่ออะไรก็ช่างเถอะ แต่เป็นร้านขนมที่ดูอร่อยดีนะ
ใช่
ว่าแต่ว่าฉันก็เป็นห่วงแม่บ้านอ่ะ ฉันขอดูหน่อยละกันว่าเขาอยู่อีกแป๊บนะ เฮ้ย นี่ไง
ลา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 ถ้ากูแสบมีความสุขจังเลยเฮ้ยขี้เกียจแล้วอ่ะ น่าจะนั่งดูโทรศัพท์ดีกว่า ว่าแต่แถวนี้โซฟาแถวนี้นี่สบายจังเลยนะ ไหนดูซิโอ้โหเกมนี้สนุกจังเลย ในที่สุดก็ได้อยู่บ้านคนเดียวสักที เฮ้ยว่าแต่ว่าอยากเข้าห้องน้ำจัง ไปหาห้องน้ำดีกว่า
โอ้โห ไปเข้าห้องน้ำไปแล้ว
ไหนดูหน่อยสิ โหโถส้วมก็สบายเลยอะ ว่าแต่ว่าเขาไม่ปิดม่านกันเหรอเนี่ย บ้านนี้โคตรแปลกเลย มีหน้าต่างตรงห้องน้ำด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแค่ฉันอยู่ได้ก็สบายแล้ว แต่ว่าบ้านนี้ก็สะอาดอยู่แล้วนะเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่แน่เลย ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดมากหรอก
เออ เหมือนว่าตอนนี้แม่บ้านอยู่ในห้องนอน
ลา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  ทำอะไรต่อดี
แมว
อืม
โห ตอนนี้เหมือนกับว่าแม่บ้านกำลังสบายที่บ้านเรา แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เรารีบกินขนมและรีบไปหาแม่บ้านก่อนดีกว่า
โอเค
อยากกินแล้วแมวมีทุกอย่างในร้านนี้คือหยิบได้หมดเลย ฉันจ่ายได้ ซื้อทั้งร้านก็ยังได้
เอาทันร้านเลยเหมียวชอบกินขนม
เลือด อ่ะ เมาเมา เหมาหมดร้านเลยเหรอ อ่ะ ได้ได้ได้
เค้ก
ฉันเหมาหมดร้านแล้วฉันติดต่อเจ้าของร้านแป๊บ เจ้าของร้านคะ ค่ะ มีอะไรรับใช้ไหมคะ หรือว่าอยากจะสั่ง เดลิเวอรี่ ร้านอาหารของเรา พอดีว่า เอิ่ม ขนมทั้งหมดที่ตั้งอยู่ในร้านของคุณตอนนี้คือเราขอเหมาได้ไหมคะ ได้ค่ะ ได้อยู่แล้ว จะเอาทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นใช่ไหมคะ โอ้ ห้าร้อย ชิ้นที่ตั้งอยู่ทั้งหมดในร้านคุณนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ เอา เดลิเวอรี่ หรือรับที่ร้านดีคะ อ่า ที่ เดลิเวอรี่ แล้วกันไปที่บ้านค่ะ บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ เอ่อ เมือง Brookhavan บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งภายใน สิบห้า นาฬิกาแล้วกันนะคะ โอเคแมว ไป กลับบ้าน
เออนุชในนี้มีตั้งห้าร้อยชิ้นเลยแบ่งแม่บ้านกินด้วยไหมอะ
เราก็ต้องแบ่งอยู่แล้วก็เขาเป็นแม่บ้านเราถึงแม้เขาจะทำตัวขี้เกียจแค่ไหนก็ช่างเถอะ
เอ๊ะแป๊บนึง ทำไมถึงไม่เห็นแม่บ้านทำงานอยู่
งั้นเหรอ ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนั่นใช่แม่บ้านหรือเปล่าที่นั่งเล่นคอมอยู่
ฮะ แม่บ้านนั่งเล่นคอมอยู่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แม่บ้าน
คะ คือว่าอ่า ขอโทษค่ะเจ้านายพอดีว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนนะคือเธอชื่อว่าอะไร
อ๋อฉันลืมแนะนำตัว
เฮ้ยปิดทำไม
ฉันลืมแนะนำตัวของฉันเลยค่ะพอดีว่าฉันชื่อไมลี่นะคะ แต่ว่าคือ บ้านของคุณสะอาดอยู่แล้วค่ะฉันเลยไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานแต่ฉันมีเรื่องจะขอร้องคุณอยู่ค่ะ
อะไรเหรอไมลี่
พอดีว่า คือ ฉันขออยู่ที่นี่ได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้ว
แต่ฉันมีอีกปัญหาหนึ่งค่ะ
อีกปัญหาคือ
ฉันไม่มีที่อยู่ค่ะ
เอา
งั้นฉันขอพักที่นี่ได้ไหมคะ
เออได้ได้สิไมลี่
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไมลี่จะตั้งใจทำงานนะคะไมลี่จะไม่อู้ ถ้าหากว่าบ้านคุณสกปรกนะคะเพราะตอนนี้บ้านคุณใหม่เอี่ยมเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่เลยค่ะ
ก็เพิ่งซื้อมาใหม่จริงก็แหละ
เอออีกอย่างคือไมลี่ลืมเอาเสื้อผ้ามาด้วยค่ะ
เออ ฮะ
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
เออเสียงอะไรมีใครมาแกล้งฉัน
เมียวก็ได้ยินเหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ย อันนี้คือไม่ไม่มันอยู่นอกบทมามา
อ่าคือว่า ช่วยพาไมลี่ไปซื้อเสื้อผ้าได้ไหม
อะ ได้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 เหมียวไปด้วยไหม ยังไงแกก็น่าจะหาเสื้อผ้าอุ่นๆอย่างเช่นแบบผ้าพันคอใส่หน่อยก็ดีนะ
พาแมวอ่ะขอแค่กระเป๋าอย่างเดียวเอาไว้ใส่ของเล่นของแมวก็พอ
โอเค งั้นแกก็นอนไป จะพาไมลี่
ให้ขอกระเป๋ารูปหน้าแมวได้ปะ
ได้ได้มีอยู่แล้วรูปหน้าเหมือนแกเลย มามาไมลี่
โอเคค่ะเจ้านาย
เฮ้ยแมวกวนดังเกิน
ฮะ
กวนดังเกินกวนดังเกิน
โอเคโอเคออกไปเดี๋ยวแมวก็กวนเหมือนเดิม เจ้านาย
อะไรไมลี่
คือว่า ไมลี่จะบอกว่า ความจริงแล้วไมลี่ก็ ไม่มีอะไรเลยติดตัวเจ้านายคือโทรศัพท์ก็เอ้ยไม่ไมลี่มีโทรศัพท์ คือไมลี่แทบไม่มีอะไรติดตัวเลยฉะนั้น ไมลี่ก็เหมือนกับว่าเป็นแบบ ครอบครัวคนหนึ่งของเจ้านายแหละ ที่อยู่ที่บ้านแล้วก็ต้องมาซื้อเสื้อผ้าใหม่
ว่าแต่ว่าร้านเสื้อผ้าอยู่
อ๋อขับไปฝั่งตรงข้ามนั่นแหละค่ะ
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยอันนี้โรงแรมเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเจ้านายโรงแรมนี้โคตรดีเลยไมลี่เคยพักแล้วแต่ว่า คืนละหนึ่งหมื่นเลยโคตรแพงอ่ะ
อืมงั้นเหรอ มามามาไมลี่
โอเคค่ะ ว่าแต่ว่า ไมลี่ซื้อได้เลยเหรอคะ
ซื้อได้ฉันจ่ายเอง
จริงเหรอคะเจ้านายเดี๋ยวไมลี่ขอดูแป๊บ โหไมลี่อยากใส่เสื้อนี้มากเลยค่ะเจ้านาย คือว่าไมลี่ขอใส่ทำงานเลยได้ไหมอ่ะมันสบายมากเลยอ่ะ
ได้ไมลี่แต่เธอใส่ได้แค่วันเสาร์อาทิตย์นะรีบๆเลือกเสื้อผ้าแล้วก็รีบจ่ายตังค์กันดีกว่า
ได้เลยค่ะเจ้านาย
โอเคเดี๋ยวฉันจะรอที่รถนะ
เฮ้ยเสื้อนี้โคตรสวยเลย
สวยก็ดีแล้ว ว่าแต่ว่าฉันน่าจะพาแมวมาโรงพยาบาลนะเนี่ย
จริงเหรอคะไมลี่คิดว่าแมวตัวนั้นเนี่ยอาจจะฉีดยาแล้วก็ได้นะ
ฉันไม่ได้มาเรื่องฉีดยาฉันมาเรื่องจิตเวชไม่ใช่ ฉันพามาหาหมอฟันไงก็เห็นว่ามันเคี้ยวแล้วมันบอกเจ็บ
มันบอกตอนไหนอะเจ้านาย
จะเห็นปากมันโคตรดำเลยอะ
มันก็ปกตินะ
ไม่คือฟันมันโคตรดำอะ ฉะนั้นเราควรพาไปหาหมอฟันไมลี่เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคแต่เธอช่วยเปลี่ยนเป็นเสื้อนางรับใช้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวฉันพาไปกินสตาร์บัค
สตาร์บัคเหรอคะ
ไม่ดิต้องเรียกสตาร์บุ๊ค
โอเคค่ะสตาร์บุ๊ค
รีบขึ้นมารีบขึ้นมาไมลี่ไมลี่ นี่สตาร์บุ๊ค อันนี้คือร้านกาแฟน่ะ
ฉันรู้ค่ะ
เดี๋ยวฉันเลี้ยงกาแฟเธอแก้วหนึ่งมามาเลือก ฉันเอากาแฟก่อนนี่
โอเคค่ะเจ้านายเดี๋ยวไมลี่เลือกก่อนนะคะว่าไมลี่จะกินอะไร
อืม
ไมลี่เลือกชาเขียวค่ะ
โอเคงั้นขึ้นมาเดี๋ยวเราพาแมวไปที่โรงพยาบาล ไม่ใช่โรงพยาบาล หมอฟันหมอ คลินิกหมอฟัน
อ๋อผิดทางแล้วค่ะเจ้านาย
เอาผิดทางเหรอไม่เป็นไรเฮ้ยบ้านหลังนี้สวยจัง
อ๋ออันนี้เป็นบ้านแบบว่า เมื่อก่อนมันเคยขายในราคาประมาณ หนึ่งแสนนะคะ
ทำไมถูกจังอะ
มันแพงนะคะเจ้านาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ก็มีคู่แข่งเยอะมากเลย โดยเฉพาะไอ้บ้านที่เจ้านายเพิ่งซื้อมานั่นค่ะ เป็นบริษัทดังเลยนะคะ ขายบ้านหลักล้านขึ้นไป แล้วบ้านที่เจ้านายเลือกก็น่า จะราคาสักประมาณ ห้าล้าน
มันสิบห้าล้านต่างหากเรา
สิบห้าล้านแปลว่ามีระบบอัตโนมัติเหรอคะ
ก็นี่ไงระบบอัตโนมัติ พอรถมาปั๊บลงรถก็จะเปิดอัตโนมัติ และแมวทำอะไรตรงนี้ แมวขึ้นรถมา เดี๋ยวพาไปกินนม
เอาไป ไปไป ไปกินร้านไอติมไหมนั่งแมวขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปกัน
ไปกินนมไปกินนม
แต่ว่า
เออน่ะไมลี่ไม่เป็นไรหรอก
อะไรนะ
บอกว่า กินไอติมหลอกนะ
อ๋อ
โอเค ไปไปไป
เจ้านาย
อะไร
แล้ว หยุดเป่าสิ แล้ว เราจะ ไปที่ไหนเหรอแถวนี้เหมือน
ก็มี มี มี
เอ้าไม่ใช่ร้านนั้นเหรอ
แต่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามไอ้แมวมี แกปิดตาก่อนนะ ปิดตา ปิดตา
โอเค อ๋อลุ้นใช่ไหม
ใช่ลุ้นลุ้นลุ้น
อันนี้คือฉันปิดตา
โอเค มา ขึ้นมา ขึ้นมาไอ้แมว
ให้นุชนี่ที่ไหนอ๋อ กลิ่นกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นขนมอ่ะ
อ้อ พอดีว่า
เอ๊ะหรือว่าเป็นขนมแบบใหม่
อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำฟันเหรอคะ เอาแมวมาทำฟันค่ะ แกหนีไม่ได้เลยแมว แกมัน โอเคค่ะ เอาแมวมาทำฟันนะคะ วางแมวไว้เลยค่ะ อี ไปแล้ว ก็คือ เดี๋ยววันนี้คุณจะมาทำฟันใช่ไหมคะ คุณชื่อแมวอะไรคะ คุณชื่ออะไร
อย่ามีกับฉัน
ถ้าหากว่าคุณหนีแล้วก็คุณจะโดนฉัน อืม
เออโอเคโอเคโอเคฉันชื่อมาร์ค
โอเคเลยชื่อมาร์คใช่ไหม เข้าไปในห้องเลย มามามา เดี๋ยวหมอจัดการให้นะ ไอ้ฟันดำ คุณฟันดำมากเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอจัดการให้ แป๊บนะ เดี๋ยวหมอหยิบอุปกรณ์ก่อน
ออกไม่ได้โดนหลอก
ก็ดีแล้วค่ะ ถ้าหากว่าโดนล็อกไว้จะได้ไม่กลัว คุณจะได้ไม่กลัว เดี๋ยวหมอตรวจสุขภาพฟันนะคะ แปรงฟันค่ะ แปรงฟัน แปรงฟันค่ะ แปรงฟัน เดี๋ยวหมอแปรงฟันให้ หมอจะแปรงฟันให้นะคะ
ใช่แมวด้วย
เงียบ เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าขู่สิคะ
อย่ามีกับฉัน เสียงคุณดังมาก โอเคเสร็จแล้วค่ะ เจ็บไหมคะ ฉันออกไปได้แล้ว โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ แมวเอ้ย แมวของคุณเป็นอิสระแล้ว
ไอ้แมวเป็นไงบ้าง <laughs> เอ้ย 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 มานี่ <laughs> ฉันวิ่งไว ไอ้แมว
แข่งวิ่งกัน
ถ้าวิ่งแมวอุบาทโคตร ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกับอย่าเพิ่ง ฉันจะไม่เชื่อ ฉันจะไม่เชื่อคำที่แพทแกพูดเด็ดขาด อย่าเพิ่งกับฉันอย่าเพิ่งกับ
ไม่เชื่ออดอาหาร
ใช่ใช่ใช่
โอเค อืม น่าเบื่อจริงๆเลย ว่าแต่ว่า นางรับใช้ไปไหนแล้ว เออ นั่นดิ นางรับใช้ลืมไว้สนิทเลย เดี๋ยวโทรเรียกแป๊บ ไอ้แมว ออกไปอย่าอยู่ในเกม อย่ามายุ่ง นางรับใช้
ค่ะเจ้านาย
คือเธออยู่ไหนเนี่ย
คือว่า เอ่อ มันไมลี่กำลังกินขนมอยู่ค่ะ
เออ เธอฝากเอารถฉันมาด้วยนะ
อ่าได้เดี๋ยวไมลี่เอารถมาให้ค่ะ
ว่าแต่เธอขับรถเป็นเหรอ
อ้าวไมลี่เป็นมือโปรเลยค่ะ เดี๋ยวไมลี่ขับรถไปให้นะคะ
โอเค รีบๆมาแล้วกันตอนนี้แมวขู่ใหญ่เลย
แมวขู่
ถ้ายังขู่อีกอดอาหารนะไอ้แมว
กินเหมือนเดิมก็ได้
เจ้านาย
แกจะไม่ได้กินอาหารอีก อะไรไมลี่
อาหารในถังขยะก็อร่อยกว่าเยอะ
พอดี
ไม่
พอดีว่าไมลี่กลับมาแล้ว แล้วตอนนี้ก็หมดเวลาทำงานไมลี่แล้ว
นี่ตีสี่
อ่ะงั้นไมลี่ขอแช่อ่างสกุชชี่นะ
เชิญ
เย้
เนี่ยนุช กล้วยที่ฉันเจอในถังขยะ
น่าเกลียด
เมื่อสามปีก่อน
อันนั้น
อร่อยมากเลยนะ
แกแกไม่เปิดตาดูว่ามีหนอนชัยอยู่เป็นล้านตัว
แต่มันอร่อยมากเลยนะหนอใจอะ กินไหมนางรับใช้กินไหมเนี่ยกินเข้าไป เนี่ยกินเข้าไปกิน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 เข้าไป
ช่วยด้วยค่ะเจ้านายมีแมวบ้ามันลึก
นอนเข้าไปในปากเลย
เอ๊ะ ช่วยด้วยมีแมวบ้าแถวนี้ค่ะ
ไอแมว ไมลี่นี่ตีห้าแล้วถึงเวลาทำงานแล้ว
อุ้ย หนอนหนอนมันเข้าไปในบ่ออ่ะนุช
ถึงเวลาทำงานแล้วเหรอ
นุชหนอนมันเข้าไปในบ่ออ่ะบ่อเขียว
แกกำจัดหนอนด้วย
ไม่อ่ะ
อาได้เวลาทำงานไมลี่แล้วเดี๋ยวไมลี่ทำอาหารเช้าให้
เอ้ยเฮียอ่ะ
เดี๋ยวไมลี่ไปทำอาหารเช้าก่อนนะเจ้านาย
โอเคมามามา ไอแมวเกย์ก็
เดี๋ยวไมลี่ทำอาหารให้ รอก่อนนะ ฮีฮี
ไอ้เหมียวรู้สึกว่าไอ้กล้วยนั่นไม่อร่อยหลังจากกินอาหารของนุชไปอ่ะ
เหรอ ก็ดีแล้วไมลี่ชอบไมลี่รู้ว่าไมลี่ทำอาหารไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็พอใช้ได้ใช่ไหม
เออใช่ใช่อ่านแต่อาหารเธออร่อยนะ ใช่ไหมแมว พูดอะไรดีๆไม่เป็นเนาะ
เป็นเป็น
เจ้านายขอบคุณมากที่ให้เสื้อไมลี่นะ
เสิร์ฟอาหารสิไมลี่
โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอันนี้ค่ะอาหารเช้าแพนเค้กแล้วแมวจะกินอะไร
เอ่มอยากกินไก่
โอเคเดี๋ยวไมลี่เอาไก่มาให้
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็จบเพียงเท่านี้ โปรดรอติดตามตอนต่อไป ว่ามะตูมกับแมวและนางรับใช้จะเป็นยังไง ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
บัญชีธนาคาร
เฮกธนาคารมัว บ้าน เอ้ยร้านไหม ร้านไหม ร้านไหม โอเคได้เวลาของฉันแล้ว ไหนดูซิโอ้มีการ์ดด้วย เหมือนว่าจะมี เงินอยู่ในนั้นแน่เลย ว้าว ตรงนี้ก็ระเบิดเอา จื๊บ <laughs> ได้ตังค์แล้ววู ไหนดูซิว่ามีตรงไหนอีก นี่ นี่ไงกุญแจทุบเอา ชึบ
ทำไมเจ้านายไม่รับวันนี้โดนไมลี่แกล้ง
ชึบ ชึบ เฮ้ย แมวโทรมา รีบดีกว่า ระบบรักษาความปลอดภัยรู้แล้วว่าเรา ชึบ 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 รีบทุบดีกว่า เฮ้ย ได้แล้ว ระเบิด
ไปดิ
ไอแมวมันโวยวายเลยของมัน
ไมลี่เออหยุด
รีบไป
ไมลี่ฉันเวียนหัวไม่ไหวแล้วไมลี่หยุด
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ธนาคารนี้ไว้
ไม่
นี่
หยุดฉันเวียนหัว
อุ้ยในนั้นมีสิบล้านเลย เอ้ยไม่
ไมลี่ตอบฉันหน่อยสิ
ร้อยล้าน มันต้องพันล้าน พ่อฉันมี
เอ๊ะ
พ่อฉันมีล้านล้านเลยช่างเถอะก็ดี เหตุด่วนเหตุด่วนมีโจรปล้นธนาคารค่ะกล้องวงจรปิดจับผมสีของโจรได้ค่ะ เหมือนกับว่าจะผมสี ดำไม่ก็ขาวค่ะโอ้ยดีนะใส่หมวกไว้ เราจับได้ว่าโจร ผมสีดำไม่ก็ขาวแต่บางทีอาจจะใส่หมวกอยู่ก็ได้ค่ะกำลังสืบสวนขั้นตอนต่อไปอยู่ค่ะมาแล้วมาแล้วไอ้แมว
ช่วยด้วย ไม่รีบเงียบกรี๊ดอยู่เลยอะ
ไมลี่ <laughs> ไมลี่หยุด เจ้านายไมลี่ได้ยินข่าวล่าสุดแล้วไมลี่ว่ามันคุ้นๆนะเจ้านายหมายความว่ายังไงเหมือนเจ้านายเลย ฮะเหมือนตรงไหน ไมลี่รู้สึกว่าผมขาวๆเหมือนดำๆเหมือนเจ้านายเลยไมลี่มองตอนแรกนึกว่าเจ้านายย้อมสีเป็นสีดำขาวอะ
นี่ไงนี่ไง
ข่าวล่าสุดข่าวล่าสุด พบเห็นโจร แจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง โจรเสื้อสีดำผมสีดำไม่ก็ขาว ใส่ผ้าพันคอสีเทา ไม่แน่ว่าจะอยู่ที่บ้าน <laughs> แบบนี้เย็นเลยเนี่ย และ ไอ้นี่เจ้าแมวเจ้าแมว
ฮะ